ภาษีเนี่ยมันเก็บได้น้อยลง มันก็เลยทำให้รายได้น้อยลง แต่รายจ่ายมันมากขึ้น มันก็คือการขาดดุลงบประมาณ ต้องหาเงินมาเพิ่ม ใช้วิธีเดียวก็คือการเก็บภาษีเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้น 60 ล้านของประชากรวัยชรา สังคมผู้สูงวัยของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้ค่าเงินอ่อนก็เพราะเหตุผลเดียวก็คือเรื่องเกี่ยวกับ tariff นี่แหละครับ เจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐคือจีน ซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น จึงเริ่มเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ มันกระเทือนไปถึงทุกตลาด เพราะเหตุผลก็คือพอเทขายปุ๊บดอกเบี้ยมันปรับตัวสูงขึ้นครับ จริงๆแล้วมันมีคนจ้องอยู่นะครับว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเป็นตัวสยบทรัมป์เป็นยาพิษที่ทรัมป์จะต้องกินครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เราได้คุยกันเรื่อง สงครามจีนสหรัฐมาหลายๆตอนเลยฮะแต่ว่าอยากจะสรุปนิดนึงครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจประเด็นว่าการที่สหรัฐอเมริกากับจีนทะเลาะกันเนี่ยมันมี ที่มาที่ไปเป็นยังไง และสิ่งที่สหรัฐเหนือกว่า หรือจีนเหนือกว่าแน่ เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าสหรัฐตอนนี้มีหนี้สินอยู่36ล้านล้านเนี่ย ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรครับ ไอ้36ล้านล้านนี่มันไม่ได้เกิดในวันเดียวนะครับมันเกิดมา10กว่าปีนะครับฉะนั้นเราก็มามองว่าสิ่งที่เรียกว่า งบประมาณขาดดุลนะฮะและอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการขาดดุลการค้าสองอย่างนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกาล้มเหลวอยู่ทุกวันนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้า 1.1 trillion แปลเป็นภาษาไทยคือ1 ล้านล้านเหรียญนะฮะคราวนี้สิ่งที่เขาขาดดุลเนี่ยเขาขาดดุลกับใครอันนี้เราก็ต้องมองว่าเขาขาดดุลกับจีน 300,000 ก็โดยประมาณก็ประมาณ 30% นะฮะ แล้วขาดดุลตัวนี้เนี่ยเขาขาดดุลกับทั่วโลกนะครับไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับทั่วโลกเลยครับที่ได้ดุลสหรัฐ ครึ่งหนึ่งของโลกนี้ได้ดุลสหรัฐอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ดุลนะครับเราก็เลยมามองว่า สิ่งนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิด recession ไหม ในอนาคตตอนนี้ IMF ได้คาดการณ์มาแล้วครับ recession ในโลกนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะในปีนี้นะฉะนั้น GDP ของไทยเนี่ย ปีนี้จะโตได้ 1.8 จากคาดการณ์หรือการพยากรณ์ตอนแรกว่าต้องการ 3 ได้แค่ 1.8 ปีหน้าเหลือแค่ 1.6% นะครับ เศรษฐกิจโลกได้ผลกระทบจาก trade war แน่นอนนะครับเหตุผลก็คือปีนี้เป็นปัญหาของ trade war โลกจะโตแค่ 2.8% นะฮะ ปีหน้าจะโต 3.0% ก็ว่าปีหน้าเนี่ยโลกโตขึ้นกว่าปีนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าปริมาณการค้าโลกเนี่ย มันจะมีการลดลง นะฮะ 1.5% นะหลายๆประเทศครับที่มีปัญหาโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีอัตราเติบโตที่ลดลงชะลอลงเหลือแค่ 1.8 ยุโรปเหลือแค่ 0.8 นะฮะจีน 4.0% อินเดีย 6.2% อาเซียน 4.0% เม็กซิโกเป็นประเทศที่เลวร้ายสุดครับติดลบ 0.3% อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราต้องมาคุยกันแล้วครับว่างบประมาณที่สหรัฐ ที่เรียกว่าขาดดุลเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะฮะการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐเนี่ยเป็นสาเหตุที่2นะฮะหลังจากการขาดดุลการค้าแล้วขาดดุลงบประมาณอีกเป็น2ขาดดุลนะครับ เขาก็เลยคิดว่าการที่ภาษีเนี่ย มันเก็บได้น้อยลงนะฮะมันก็เลยทำให้รายได้น้อยลงแต่รายจ่ายมันมากขึ้นมันก็คือการขาดดุลงบประมาณ หลักการก็คือว่าต้องหาเงินมาเพิ่มเพื่อเป็นรายได้ของรัฐบาลสหรัฐซึ่งใช้วิธีเดียวก็คือการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นการเก็บภาษีเพิ่มขึ้น มันเป็นปัญหาหลายอย่างนะฮะเพราะว่าเหตุผลก็คือกฎหมายสหรัฐไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นนะครับล่าสุดนี้การมีการตั้งเรียกว่าร่างกรอบงบประมาณผ่านวุฒิสภาแล้วด้วยอัตรา216ต่อ214นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ผ่านงบประมาณมาแล้วนะครับโดยสาระสำคัญคือเพิ่มหนี้เพดานหนี้ อีก5 trillion ก็คือ5ล้านล้านเหรียญเป็น41ล้านล้านเหรียญ36เป็น41ครับ เพิ่มสัดส่วนในการกู้หนี้เพิ่มอีก5ล้านเหรียญนะครับ อนุมัติการลดภาษีแปลกใจไหมครับเขาจะหารายได้จากการเพิ่มภาษีแต่กลับลดภาษี คือลดภาษี 5.3 trillion 5.3 ล้านล้านเนี่ย ในเวลา10ปีนะฮะลดรายจ่ายภาครัฐ4 billion อันนี้น้อยไปหน่อยไหมฮะ4 billion เองลดรายจ่ายภาครัฐ หนี้สินสหรัฐมันเกินเยียวยาจริงๆนะฮะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ไม่มีทางหารายได้จากการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นฉะนั้นไม่มีทางเลือกอะไรเลยครับที่ทรัมป์จะต้องเก็บภาษีจากภาษีการค้าและก็ภาษีศุลกากรนะเพราะประเทศสหรัฐอเมริกาไม่มีภาษีทางอ้อมนะครับมีแต่ภาษีเรียกว่า ภาษีส่วนตัวส่วนบุคคลแล้วก็ภาษีอื่นๆในทางการค้านะฮะฉะนั้นการที่จะเก็บภาษีได้มี2ทางเท่านั้นเองวิธีการที่เขาจะทำเนี่ยมันก็เลยทำให้ปัญหามันยืดเยื้อยาวนานต่อไปนะฮะสิ่งสำคัญอีกสาเหตุสำคัญอีกอย่างนึงที่งบประมาณในการใช้จ่ายในการเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็คือการเพิ่มขึ้น60ล้านเป็น71ล้านของ ประชากรวัยชรา อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ประชากรเข้าสู่วัยชราหรือสังคมผู้สูงวัยของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ60ล้านในปีที่แล้วเป็น71ล้านในอีก5ปีข้างหน้า และเป็นอีก20ปี จะเป็น82ล้านนะฮะ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือค่ารักษาพยาบาลของคนชราเป็น1ใน5ของงบประมาณทั้งหมดนะครับ และอีกสิ่งนึงที่เกิดขึ้นก็คือดอกเบี้ยประมาณ1ล้านล้านเหรียญต่อปีครับที่เขาต้องจ่ายนะจากหนี้สิน36ล้านล้านเหรียญเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาหลีกไม่พ้นแล้วครับว่าต้องจ่ายนะฮะดอกเบี้ยขึ้นอยู่อะไรครับดอกเบี้ยขึ้นอยู่อัตราเงินเฟ้อ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ในพันธบัตรรัฐบาลนะฮะฉะนั้นเงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยมันไปด้วยกันฉะนั้นเรามองฮะเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้มันประมาณ 2-3% ที่เขาตั้งหมุดหมายไว้มันเข้าใกล้ละฉะนั้นเขาสามารถจะลดดอกเบี้ยได้ถ้าอัตราเงินเฟ้อลดลงตอนนี้อัตราเงินเฟ้อมันค่อนข้างจะลดต่ำลงเขาก็มีแนวโน้มว่าอัตราดอกเบี้ยจะลดลงได้จาก 4.5 หรือสัก 4 หรือสัก 3 นะครับ ฉะนั้นมองแล้วเฟดน่าจะมีการเปลี่ยนทิศทางดอกเบี้ยแต่การเกิดสงครามการค้าครั้งนี้ ทำให้เฟดไม่มั่นใจครับว่าเงินเฟ้อจะลดลงเปล่าเพราะเหตุผลก็คือเงินเฟ้อเนี่ย มันขึ้นอยู่ราคาสินค้าใช่ไหมครับตอนนี้ราคาสินค้าที่เก็บภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีอัตราเติบโตและทำให้เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะฮะราคาสินค้าอุปโภคบริโภค 60% นำเข้านะครับรถยนต์ 50% นำเข้านะครับวัตถุดิบต่างๆ 40-50% นำเข้านะครับ แรงงานผู้อพยพ ต่างด้าวจำนวนมากนำเข้านะครับต้นทุนต่างๆปรับขึ้นหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องวัสดุค่าแรงอะไรนี่ฮะ มีอย่างเดียวที่ลดลงคือราคาพลังงานฉะนั้นสหรัฐอเมริกาไม่มีทางเลือกเลยครับที่จะทำให้ เงินเฟ้อมันลดลงหรือเปล่าถ้าเงินเฟ้อไม่ลดลงอัตราดอกเบี้ย ก็จะเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อครับเฟดเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่ามีตัวเลข2ตัวครับที่เขาจะต้องดูก็คือดอกเบี้ยหรือดัชนีที่เรียกว่าอัตราเงินเฟ้อแล้วก็การจ้างงานนะครับ มันมีสิ่งที่ถาโถมลงไปทุกวันทุกวันก็คือการที่มีทาริฟขึ้นมากับจีนนี่แหละครับทำให้มีการมีปัญหามากที่ว่าทรัมป์ ไม่สามารถจะลุกคืบหน้าต่อไปได้เพราะไพ่เขาไม่พอครับนะฮะเพียงชั่วข้ามคืนทรัมป์ก็ออกอาการถอยทุกแนวรบนะครับเพราะเหตุผลอะไรครับ ดัชนีหนึ่งที่เขาดูอีกอันนึงก็คือค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลง 6% ครับจาก104เป็น97ครับ นะฮะเขาสิ่งที่ทำให้ค่าเงินอ่อนก็เพราะเหตุผลเดียวก็คือเรื่องเกี่ยวกับทาริฟนี่แหละครับความกังวลของผู้ส่งออกและผู้นำเข้านักลงทุนต่างๆเร่งขายและลด เงินดอลลาร์ลงครับคือการถือครองเงินดอลลาร์ลดลงเพราะเหตุผลก็คือว่าไม่มั่นใจในนโยบายของทรัมป์นะฮะแล้วก็นโยบายของทรัมป์เนี่ยทำให้ดอลลาร์อ่อนลงไปปวกเปียกนะครับถึง 6% นะฮะตั้งแต่ 2 เดือนที่ผ่านมาอ่อนที่สุดในรอบ 5 ปีนะฮะจริงๆแก่นแท้ของวิกฤตเศรษฐกิจของทรัมป์เที่ยวนี้ก็คือการเทขายธนบัตรเป็นสาเหตุที่2นะครับที่ทรัมป์ยอมถอยโดยเฉพาะธนบัตรระยะยาวของสหรัฐตกต่ำรุนแรงอัตราตอบแทนพุ่งขึ้นนะฮะต้นตอของวิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากเงินเฟ้อนี่แหละครับที่เป็นหนี้สาธารณะที่ใหญ่มากแล้วก็เป็น ดอกเบี้ยที่สูงมากมันเลยทำให้อัตราเงินเฟ้อไม่ลงนะครับเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐคือจีนซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นนะฮะจึงเริ่มเทขายธนบัตรรัฐบาลสหรัฐเพราะความไม่มั่นใจใน นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เลยเทขายรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไปจำนวนมากนะฮะ มันกระเทือนไปถึงทุกตลาดเลยครับเพราะเหตุผลก็คือพอเทขายปุ๊บดอกเบี้ยมันปรับตัวสูงขึ้นครับพอดอกเบี้ยมันปรับตัวสูงขึ้น อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินดิจิทัล ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็กระทบกระเทือน ลดลงราคาลดลงครับจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาการดำเนินของนโยบายของสหรัฐที่ผ่านมานะครับมันค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับระบบการเงินของโลกที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เอาเงินดอลลาร์ไปทำปิโตรดอลลาร์นะครับแล้วก็ไปตั้งเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะเป็นทรัพย์สิน ที่จะสะสมไว้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ พวกนี้ฮะมันทำให้ระบบโลกมันเปลี่ยนนะฮะเราก็เลยมามองว่าการที่ระบบโลกเนี่ยมันเป็นแบบเดิมนี้มันคงอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าการที่สหรัฐมุ่งเน้นที่ พิมพ์ดอลลาร์กระดาษออกมาแล้วไม่สามารถที่จะเอามา ชำระหนี้โดยความเชื่อถือได้นะฮะก็คือคนไม่เชื่อถือดอลลาร์ปิโตรดอลลาร์ก็หายไป พันธบัตรสหรัฐก็หายไปนะฮะสัญญาณบางอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ส่งออกมาเป็นสัญญาณใหม่ๆนะครับซึ่งแตกต่างจากเดิมนะฮะ เพราะเหตุผลก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ครับ เป็นคน ทำให้มันเปลี่ยน และให้ทำให้เรารู้ว่าสัจธรรมเนี่ยของโดนัลด์ทรัมป์คือ อย่ายึดมั่นถือมั่นเพราะเขาสามารถเปลี่ยนคำพูดหรือเปลี่ยนวิธีคิดได้ในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือสัญญาณใหม่ครับที่เราต้องพึ่งพุทธศาสนานะฮะในการสอนธรรมะของทรัมป์ว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในคำพูดนะเราก็เลยมองว่าเขาเป็นประธานาธิบดีที่ไม่น่าเชื่อถือครับเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในยุคสมัยของทรัมป์เนี่ยทรัมป์เปลี่ยนเกมทุกอย่างครับทรัมป์บอกว่าจะใช้ไฟบรรลัยกัลป์ ไฟบรรลัยกัลป์นี่ผมหมายความว่าความร้อนแรงของ นโยบายเนี่ยเข้าไปกดดันนะฮะประเทศต่างๆในโลกนี้ฮะ ให้ทำตามเนี่ยเราก็เลยจะเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐซึ่งเป็นมือขวาของทรัมป์เนี่ยออกมาเป็นตัวแทนทรัมป์ในการที่จะพูดทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะที่ล่าสุดที่พูดว่า ภาษีนำเข้าที่ขึ้นมา 145% กับ 125% เป็นอัตราที่ไม่ยั่งยืนในการประชุมครั้งหนึ่งกับ JP Morgan กับ Bessel นะครับฉะนั้น เขา confirm ว่าจะมีการเจรจาต่อรองกับจีนแน่นอนนะเหตุผลที่ ประเทศสหรัฐอเมริกามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินมหาศาลเนี่ยก็เพราะเรื่องงบประมาณรายได้รายจ่ายมันขาดดุล งบประมาณการค้ามันขาดดุลนะฮะ ประเทศนี้ประเทศสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่มีหนี้สูงมากที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็มีการโกงงบประมาณ มากที่สุดในโลกนะฮะล่าสุดนี่อีลอน มัสก์ครับได้ไปตั้งกระทรวงดอสแล้วได้ไปเปิดเผยข้อมูลหลายอย่างครับเขาบอกว่า มีการโกงกันอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่นเด็ก5ขวบ <laughs> รับเงินว่างงาน คนอายุ115ปี รับเงินว่างงานอย่างเงี้ย115ปีมันจะไปมีชีวิตอยู่ได้ยังไงครับคนที่มีอายุ115ปีคือคนที่มีอายุสูงสุดในโลกตายไปแล้วนะฮะ คนเกิน100ปีนี่แทบจะไม่มีเลยนับไม่ได้เลยครับฉะนั้นคนที่มาลงทะเบียนแล้วมีการรับอัตราการว่างงานอายุ115ปีเนี่ยรับเงินไปถึง59ล้านดอลลาร์ฟังแล้วตลกไหมครับฉะนั้นอีลอน มัสก์ไปล้างบางไอ้พวกโกงเงินโกงชาตินี่แหละครับ ล่าสุดเนี่ยมีอันหนึ่งที่เราต้องยกขึ้นมาคุยก็คือว่าการเทพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมันเกิดจากการเทของใครกันแน่นะจริงๆเราไม่สามารถตอบได้ชัดเจนนะแต่ที่ผมทราบเบื้องหลังมาก็ว่าจีนเป็นคนเทรายใหญ่ 50,000 ล้านเหรียญครับ เทใน การต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์แล้วนำเงินที่ได้มาไปซื้อพันธบัตรยุโรปกับไปซื้อทองคำทำให้ทองคำมันพุ่งกระฉูดเลยเห็นไหมฮะทองคำขึ้นมากเลยฮะในช่วง 3,400 เหรียญต่อออนซ์นะอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เงินที่ได้จากการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ไปอยู่ที่ยุโรปนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมีคนจ้องอยู่นะครับว่า พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเป็นตัวสยบทรัมป์เป็นยาพิษที่ทรัมป์จะต้องกินครับถ้าทรัมป์ไม่อยากกินยาพิษทรัมป์ก็ไม่ควรจะมาต่อต้านโลกนะฮะฉะนั้นเราก็เลยมองว่ามีผู้เรียกว่าผู้เฝ้าระวังพันธบัตรหรือผู้ลงทุนในตลาดพันธบัตรไม่พอใจกับนโยบายการคลังเมื่อไหร่เขาจะใช้วิธีการให้ยาพิษกับทรัมป์ฮะให้ยาพิษกับนโยบายการคลังของสหรัฐบังคับให้รัฐบาลสหรัฐเปลี่ยนนโยบายได้ทันทีเพราะการเทขายพันธบัตรก็คือการ หักหลัง ทำให้ดอกเบี้ยมันสูงฮะแล้วคนที่เจ็บหนักที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงๆนั้นก็คือรัฐบาลสหรัฐครับ ผลงานของผู้พิทักษ์รัฐบาลสหรัฐไม่ใช่พิทักษ์รัฐบาลนะครับ พิทักษ์พันธบัตรเที่ยวนี้ มันทำมันกระทบหลายอย่างนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหุ้นด้วยครับพอพันธบัตรดอกเบี้ยสูงหุ้นก็ตกครับเขาถึงเตือนว่าอย่าเล่นกับเจ้าหนี้พันธบัตรนะฮะการที่เป็นเจ้าหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจำนวน 8.5 trillion นะที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาสามารถจะเทขายได้ทันทีนะฮะคนอย่างทรัมป์ที่บอกว่าเป็น Art of the Deal เนี่ยยังต้องยอมแพ้เลยครับว่าจีนญี่ปุ่นซาอุดิอาระเบีย เทขายพร้อมกันเนี่ยใครจะรับซื้อก็คือเฟดต้องรับซื้อครับถ้าเฟดไม่รับซื้อก็คือ default ใช่ไหม default ก็คือล่มสลายทั้งระบบคือล้มละลายครับ ฉะนั้นขายเมื่อไหร่ก็มีเฟดมารับซื้อแน่นอนแต่รับซื้อด้วยราคาที่สูงขึ้น มันเป็นการย้ำเตือนว่ามันเป็น demand supply ของพันธบัตรครับมีคนขายก็ต้องมีคนซื้อครับมันเหมือนกันเอาหินไปกระแทกขาตัวเองของรัฐบาลสหรัฐนะครับยกหินขึ้นมาครับจะไปทำร้ายคนอื่นแต่ขว้างไปไม่ถึงครับมันลงมาทับขาตัวเองนะฮะเขาเรียกว่า หินทับขาตัวเองเราจะมองเห็นชัดๆนะครับว่าการนี้ที่เรียกว่ามี balance of payment balance of account นะ capital account พวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดครับคือถ้าคุณเกิดมีปัญหาเรื่อง capital payment ปุ๊บคุณก็จะมีผลกระทบต่อ current account ก็คือเงินดอลลาร์ก็จะอ่อนนะ balance of payment ก็คือทำให้กระแสเงินสดมัน ไม่ balance ก็คือ มีคน จ่ายมากกว่ารับนะฮะเฟดก็ต้องออกมารับโดยการพิมพ์เงินนะครับ อะไรที่เป็นสาเหตุที่จีน ไม่เทขายพันธบัตรรัฐบาลแบบ ทุ่มสุดตัวไปเลยขายให้หมดเลย เพราะมันก็ทำร้ายตัวเองเหมือนกันครับเก็บไว้ครับเขาขายไปไม่นิดหน่อยฮะไม่เยอะนะฮะสมัยก่อนเขาถือถึง 1.3 ล้านล้านเหรียญนะครับตอนนี้ขายไปเหลือแค่ 7.5 แสนล้านเหรียญขายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับแล้วเขาจะขยายการขายออกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยนะครับเพื่อใช้ต่อรองกับสหรัฐทุกครั้งที่ขายเนี่ยเขาก็มีการให้ยาพิษกับ รัฐบาลสหรัฐ ก็คือดอกเบี้ยมันจะขึ้นครับ อย่าลืมนะครับว่าจีนมีทั้งสินทรัพย์และหนี้สินที่เป็นเงินดอลลาร์นะมีการส่งออกดอลลาร์จำนวนมาก นะฮะคือเขาได้ดุลสหรัฐปีละ 300,000 ล้านเขาก็มีเงินเพิ่มเข้ามา 300,000 ล้านทุกๆปีที่เป็นเงินดอลลาร์ ไอ้ 300,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยเขาก็เอาไปซื้อธนบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือไปซื้อทรัพย์สินในสหรัฐหรือไปซื้อทรัพย์สินทั่วโลกนะครับ มันไม่มีทางเลือกอะไรครับที่จะต้องทำเอาเงินสหรัฐไปซื้อนู่นซื้อนี่ถ้าเขาเก็บไว้เมื่อไหร่เงินหยวนเนี่ยจะแข็งค่าทันที นะฮะฉะนั้นจีนมีเงินที่เรียกว่า offshore เงินดอลลาร์สหรัฐประมาณ1 ล้านล้านเหรียญนะครับ แต่เป็นพันธบัตรแค่ 760,000 ล้านเหรียญอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวเลขที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเงินตราสำรองระหว่างประเทศของจีนเนี่ยเป็นเงินทุนนะครับมี 3.2 ล้านล้านเหรียญเขาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาจากทั่วโลกนะครับ1ล้านล้านเหรียญ จากการค้าขายครับเดี๋ยวเอาอธิบายให้เขาฟังก็ง่ายๆนะครับจีนค้าขายกับทั่วโลกเนี่ยเขาได้เกินดุลมา1ล้านล้านเหรียญสหรัฐค้าขายกับทั่วโลกขาดดุล 1.1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐจ่ายเงินออกไปทุกปีทุกปีครับ 1.1 ล้านล้านเหรียญโดยไม่ได้กลับมาจีนรับเงินจากโลกมา1ล้านล้านเหรียญต้องเอาไปซื้อพันธบัตรต้องเอาไปซื้อของต้องเอาไปทำนู่นทำนี่ไม่งั้นเงินหยวนมันจะแข็งเกินไปเพราะเงินหยวนแข็งเกินไปก็ขายของไม่ได้นะฮะวิธีการของจีนก็คือต้องระบายทรัพย์สินออกไปลงทุนในต่างประเทศนะฮะ แค่สหรัฐเจ้าเดียวก็300,000 ล้านแล้วแล้วประเทศอื่นๆทั่วโลกอีก700,000 ล้านเหรียญ ก็เป็นหน้าที่ของจีนจะต้องเอาไป ซื้อของครับซื้อของซึ่งมันซื้อไม่ได้แล้วมันซื้อเต็มแล้วไงฮะก็ต้องไปลงทุน คือไม่ได้ซื้อของก็ต้องลงทุนนะครับเพราะนั้นของซื้อไม่ได้แล้วเพราะถ้าซื้อของก็คือดุลการค้าใช่ไหมมันเต็มแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนเป็นลงทุนลงทุนในพันธบัตรยุโรปลงทุนซื้อทองคำลงทุนซื้อเหมืองลงทุนซื้อสาธารณูปโภคโรงไฟฟ้า เขาก็ไปซื้อทั่วโลกนะครับเพราะเงินมันเหลือไงคุณเหมือนกับคุณค้าขายแล้วคุณเงินเยอะคุณต้องเอาไปฝากแบงก์ไงวิธีฝากแบงก์ของจีนก็คือต้องไปซื้อของไงเพราะมันไม่มีแบงก์ที่ไหนรับฝากเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ ก็คือธนาคารจีนแล้วครับรับฝากเงินแล้วธนาคารจีนก็ต้องไปปล่อยกู้กับคนจีนเพื่อไปซื้อของมันก็คือการซื้อของนั่นแหละครับแต่ของนี่มันไม่ใช่ของแบบกินใช้สินค้านะครับมันเป็นทรัพย์สินถาวรอันนี้คือหลักบัญชีง่ายๆนะครับฉะนั้นต่อไปเงินดอลลาร์จะอ่อนลงเรื่อยๆครับอันนี้คือโจทย์แต่จีนไม่ยอมครับจีนก็ต้องการให้เงินหยวนอ่อนเหมือนกัน ฉะนั้นการต่อสู้กันระหว่างการเท เงินดอลลาร์กับการซื้อดอลลาร์มันก็เลยมีการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงที่แน่ๆครับเงินหยวนตอนนี้ก็อ่อนครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเงินหยวนมันอ่อนเนี่ยมันไม่ได้อ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์มันอ่อนเมื่อเทียบกับเงินตราอื่นๆเงินหยวนอาจจะแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์แต่มันอ่อนกับเงินอื่นๆครับยกตัวอย่างเช่นไทยเนี่ยตอนนี้ 4.5 บาทนะครับจาก 5 บาทนะครับเหลือ 4.5 บาทแล้วครับ ดังนั้นการที่มีการเทขายดอลลาร์มีการเทขายพันธบัตรนะฮะมันทำให้เกิดปัญหามากมายผมไม่ลงรายละเอียดเพราะมันจะซับซ้อนในเรื่องของศัพท์เทคนิคแล้วก็เศรษฐศาสตร์มากเกินไปเราจะมองว่า รัฐบาลจีนจะลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโดยนำเงินไปซื้อสินทรัพย์ในประเทศตัวเองหรือในประเทศพัฒนาแล้วหรือนำสินทรัพย์ไป พัฒนาเป็นทุน ก็ต้องว่ากันไปแล้วครับนะที่ไม่สร้างผลกระทบต่อการที่มีเรียกว่า net capital flow เพราะถ้ามันกระทบเมื่อไหร่เงินหยวนจะแข็งไงครับมันต้องไปกระทบเงินที่เขาเหลือเนี่ยทำยังไงให้กระจายออกไปโดยไม่กระทบต่อการแลกเปลี่ยนชำระเงิน นะฮะอันนี้เราเข้าใจตรงกันนะครับ จีนต้องลดหลายๆอย่างที่มันน่ากลับไปกลับมาจนน่าเวียนหัวนะครับยกตัวอย่างเช่นจีนต้องลดการออม เพิ่มการบริโภคนะฮะลดการลงทุนในต่างประเทศนะฮะเพิ่มการบริโภคในประเทศตัวเองลดการผลิต ลดการลงทุนภาคส่งออกคือมันมีตัวเลขหลายตัวมากเลยที่เราจะมามองว่าบวกบวกลบลบบวกบวกลบลบเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจมันแล้วก็คิดว่าการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมันเป็นทั้งยาพิษมันเป็นทั้งยารักษาโรค ให้สหรัฐครับ มันเป็นสองอย่างรวมกัน คุณเชื่อไหมว่าประเทศจีนเนี่ยมันมีอยู่หลายหลายอย่างที่มันเป็น4 king 4 king อันนี้ไม่ใช่นี่เป็น8แล้วครับ4 king 4 king แปลว่าอะไรสิ่งที่สหรัฐเสียเปรียบและจีนได้เปรียบเหมือนเล่นไพ่โป๊กเกอร์นะครับคุณแบไพ่ไปเลย king แรก แร่หายาก จุดอ่อนของสหรัฐเลยครับแร่หายากเขาไม่มีครับจีนคุม supply chain อยู่ 90% อันที่2ที่ผมอธิบายไปยืดยาวนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ นะฮะ อันที่3เงินดอลลาร์กงเต็ก ก็หมายว่าถ้า การเงินในสหรัฐอเมริกา มีปัญหา เรื่องค่าเงินอ่อนหรือแข็งหรือแม้กระทั่งเงินเฟ้อ ตัวนี้มันสามารถควบคุมได้โดยจีนครับจีนสามารถจะปล่อยเงินรับเงินหยวนเพื่อให้เงินดอลลาร์อ่อนหรือแข็งได้หรือแม้กระทั่งการที่ จะเทขายพันธบัตรเพื่อให้เงินดอลลาร์อ่อนหรือแข็งได้ครับแล้วสิ่งที่จีนทำตอนนี้ก็คือการทำสงครามค่าเงินกับสหรัฐโดยไม่ใช้เงินดอลลาร์ ตอนนี้จีนใช้หยวนดิจิตอลครับในการเปิดการค้ากับทั่วโลกซื้อน้ำมันโดยใช้เงินหยวนครับซื้อสินค้าโดยใช้เงินหยวนหรือเงินตราท้องถิ่นทำให้เงินดอลลาร์ลดความสำคัญลงและเลิกใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ นี่แหละครับคือสงครามเงินดอลลาร์ที่จีนถือว่ามีจุดแข็งและได้เปรียบเพราะจีนถือดอลลาร์มหาศาลครับจีนมีเงินดอลลาร์ตั้ง 1.1 trillion อยู่ในมือเงินสดนะครับรวมทั้งทรัพย์สินสินทรัพย์ทางด้านพันธบัตรด้วยแล้วก็ยังมีเงินเข้ามา ทุกๆปีอีก1ล้านล้านเหรียญที่เป็นเงินสดจะต้องกระจายออกไป ฉะนั้นกำลังมหาศาลในเรื่องการทำให้ค่าเงินดอลลาร์ขึ้นหรือลงทำให้เงินดอลลาร์มีค่าเป็นกงเต็กหรือมีค่าในการแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะการใช้ระบบสวิฟ ที่สหรัฐคิดว่าตัวเองมีความยิ่งใหญ่มากเพราะทุกคนจะต้องโอนเงินระหว่างประเทศจะต้องผ่านระบบสวิฟนี่แหละคือสิ่งที่จีนคิดว่าจะต้องแก้ไขให้ได้นะฮะข้อที่3ครับ เงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อในสหรัฐ เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่สหรัฐต้องควบคุมให้ได้ การที่จะทำให้เงินเฟ้อในอเมริกาไม่สูงมีทางเดียวครับ จีนต้องอัดสินค้าราคาถูกเข้าไปครับในประเทศสหรัฐเพื่อให้ราคาสินค้าไม่เพิ่มขึ้นนะแต่ถ้าสหรัฐไปใช้วิธีขึ้นภาษีการค้าภาษีศุลกากรเพื่อให้สินค้าในสหรัฐมันแพงเนี่ยเงินเฟ้อแน่นอนครับ ฉะนั้นทำอย่างไรให้เงินไม่เฟ้อในสหรัฐ หรือเงินเฟ้อในสหรัฐก็ขึ้นอยู่กับจีนด้วยถ้าจีนเลิกขายของให้สหรัฐเลย เงินเฟ้อขึ้นมหาศาลเลยครับขึ้นเป็น 100% เลยครับฉะนั้นจีนจะต้องใช้อาวุธตัวนี้ครับนิ่งครับรอครับ ไม่ซื้อก็อย่าซื้อ นะฮะไม่ขายได้ไม่ตาย แต่คนไม่ซื้อจะอยู่รอดหรือเปล่า อันนี้คือจุดอ่อนที่สำคัญว่า ถ้าจีนไม่ขายสินค้าอุปโภคบริโภค consumer product ให้สหรัฐเลยนะครับ จีนจะเจ็บปวดไปอย่างยิ่งนะฮะเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเลยนะฮะ แต่สหรัฐตายครับ <laughs> จีนไม่ตายครับ ถ้าสหรัฐตายก็หมายความว่า เงินจะเฟ้อมหาศาลเลยนะครับ เศรษฐกิจสหรัฐจะล่มสลายเลยนะครับ อันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าหลายเท่านะครับ อันนี้คือจุดอ่อนที่ 3 ที่จีนคิดว่าจะโจมตีสหรัฐได้สบายนะฮะถ้าไม่ขายสักอย่างสหรัฐจะทำยังไง นะฮะก็ไม่ต้องซื้อครับนะฮะสิ่งที่เรามองเห็นชัดๆอยู่นะฮะสุดท้ายครับ อันที่ 4 ครับ จีนจะใช้คำว่า TikTok เป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับสหรัฐ เป็นอีกไพ่คิงอีกใบหนึ่งที่จีนเปิดออกมาเพื่อใช้กับสหรัฐในการขึ้นภาษีกำแพงสหรัฐนี่แหละครับ TikTok ทำไมมีค่าอย่างนั้น TikTok เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่ทรงพลังมาก เป็นสื่อโฆษณาที่ทรงพลังมาก เป็นโซเชียลมีเดียที่มีพลังอย่างสูงนะครับ ในบรรดา สื่อและดาว TikTok ตอนนี้ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ ล่าสุดนี้เขาทำยังไงครับ เขาทำการประกาศว่าสินค้าแบรนด์เนมในสหรัฐในยุโรปเนี่ย ผลิตในจีนทั้งนั้นนะมีแบรนด์เนมมากมายที่กล่าวถึง Hermes Prada Louis Vuitton Chanel Christian Dior Versace โอ้ยเยอะแยะหมดนะครับ 80% ของสินค้าแบรนด์เนมใน ประเภทนี้คือผลิตในจีนครับ โดยรับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นทางการนะ จีนยกเลิกข้อตกลงความลับทางการค้ากับแบรนด์พวกนี้ครับ ออกมาประกาศเลยครับ มาตบหน้าสหรัฐและ EU อย่างรุนแรง โดยจีนพิจารณาว่า ในเมื่อสินค้ารับจ้างได้ผลิตในแบรนด์หรูของต่างชาติในประเทศจีนแล้วเขาก็สามารถเอามาขายได้ โดยเฉพาะแบรนด์อเมริกานะครับ ตบหน้าอเมริกาอย่างรุนแรง Hermes dead Hermes is dead นะวิดีโอได้เปิดเผยว่า กระเป๋า Hermes ต้นทุนแค่ 1,400 เหรียญเอาไปขายในอเมริกาตั้ง 38,000 1,400 ไปขาย 38,000นะฮะ20 กว่าเท่านะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะมองว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยผลิตในจีนทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าเอาไปพะแบรนด์อเมริกาขึ้นไป 20 กว่าเท่า เขาบอกมาซื้อในประเทศจีนเนี่ยขายให้เลยนะฮะแต่ไม่ได้ใส่โลโก้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา บอกว่ามันเป็นไปได้เหรอ ฉะนั้น TikTok ได้โฆษณาไปทั่วโลก ผมยังเคยดูเลยครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้สนใจแบรนด์เนมแต่มันก็ขึ้นมาใน TikTok นะแล้วก็อธิบายนู่นนี่นั่น แล้วอธิบายให้คนทั่วโลก เราอยู่ในประเทศไทยเราไม่ได้ตั้งใจดูมันยังขึ้นเลยครับ TikTok เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่รุนแรงมาก ฉะนั้นเราเห็นภาพมันว่า มันสามารถสื่อคนได้ทั่วโลกในพริบตา ในชั่ววิบตานะฮะ อันที่2 TikTok เป็นสื่อ e-commerce ที่ประสิทธิภาพสูงสุดนะทุกวันเนี่ยการซื้อของใน TikTok นี่มันมีมูลค่าสูงมากครับ โดยเฉพาะลูกค้า Walmart สามารถจะ engagement ได้ดีมากนะความสามารถในการทำ TikTok เพื่อไลฟ์ขายสินค้านำเสนอนะฮะ TikTok ยังเป็น streaming platform สำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ Gen Z นะครับ TikTok ยังเป็น Search Engine ให้เหมือน Google นะฮะ Gen Z ใช้เยอะนะครับ คือ TikTok นี่มันของ Gen Z ครับ Facebook นี่ของ Gen X ครับ ฉะนั้นเราก็มองว่า TikTok เป็นแหล่งข่าวประมาณ1ใน 4 ของคนอเมริกันที่รับข่าวสารจาก TikTok ทุกวัน โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยยอดขายในอเมริกาเนี่ย มีวันละถึง 24,000 เหรียญล้านเหรียญนะครับ แล้วสร้างงานในอเมริกาถึง 200,000 ตำแหน่งนะครับมีคนเล่น TikTok ในอเมริกา 170 ล้านคนนะทั่วโลกอีก 1,600 ล้านคนนะ TikTok มีรายได้จากค่าโฆษณาในปี 2024 เนี่ย 23,000 ล้านเหรียญนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ TikTok มีมูลค่า ฉะนั้นทรัมป์อยากจะให้ TikTok ถูกขายในอเมริกา TikTok คือเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียที่มีรูปแบบที่เหนือกว่า Facebook หรือ Instagram หรือ Snapchat นะฮะ TikTok มีฐานข้อมูล Database ของคนใช้ทั่วอเมริกา สามารถทำโฆษณาแบบ AI ได้สามารถสร้างข้อมูลขนาดใหญ่ได้ แล้วมันจะเป็นภัยร้ายแรงกับอเมริกาหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ TikTok กำลังอยู่ในจุดที่คุ้มทุนและทำกำไรอย่างมหาศาล TikTok มีความน่าสนใจกับแอปโซเชียลมีเดีย ทั้งหมดในโลกนี้ตอนนี้ครับทรัมป์ถึงอยากได้ไงครับ4 King ครับ วงโป๊กเกอร์วงนี้ยังไม่แตกนะครับ แต่ว่า4 King เนี่ย ถ้าเทลงไปเมื่อไหร่นะครับ วงแตกแน่นอนครับทรัมป์ต้องหมอบทันทีครับ และยอมทำตามทุกอย่างที่ จีนอยากจะทำนะฮะ ตอนนี้สีจิ้นผิงนิ่งเงียบทรัมป์ก็วางไพ่หมอบไปแล้ว แต่ สีจิ้นผิงยังไม่ได้โชว์ไพ่สี่คิงออกมาเลยนะครับสีจิ้นผิงแค่ขู่ ว่าจะโชว์ไพ่สี่คิงออกมาอ๋อ เขาโชว์ไพ่สี่คิงเอาไว้ใบหนึ่งแล้วครับ เอาสองใบแล้วสิฉะนั้น2ใบที่ว่านั่นคืออะไรก็คือแร่หายากกับการเทขายพันธบัตรโชว์เฉยๆนะครับยังไม่ได้ทิ้งนะครับโชว์เฉยๆจะทิ้งเร็วๆนี้ถ้าทิ้งเมื่อไหร่เนี่ยน็อกโดนัลด์ทรัมป์สลบแน่แค่2ใบก็สลบแล้วครับไม่ต้อง4ใบเราจะเห็นไพ่ของสีจิ้นผิงอาจจะมีเบอร์แจ็คเบอร์แหม่มเบอร์อะไรอีกเยอะแยะนะครับที่เขายังไม่ได้ทิ้งลงมาแค่ไอ้4คิงตัวนี้ โดนัลด์ทรัมป์ก็สลบแล้วครับไม่ต้องรอแจ็ครอแหม่มรออะไรออกมานะครับมีอีกเยอะเลยครับแต่สหรัฐมีไพ่อะไรที่เหนือกว่าไหมสหรัฐก็มีนะครับเพียงแต่ว่า เบอร์มันต่ำกว่ามันอาจจะเป็นเบอร์แค่เบอร์แจ็คหรือเบอร์10นะฮะมันจะสู้4คิงได้อย่างไรติดตามต่อไปครับความขัดแย้งจีนสหรัฐยังมีอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร